มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราแปะที่ปิดจุก
อือฮึ
แล้วที่ปิดจุกมันเป็นหล่นบนรถไฟฟ้า จำได้ว่าอายมากบอกเพื่อนแบบแอนแอนแอนช่วยหน่อยเพื่อนถามช่วยเรื่องอะไร นมตกบาตกไปที่พื้น เพื่อนก็ช่วยเอาขาเขี่ยเขี่ยขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วมันแปะไม่อยู่แล้วอะคอยดูนะกูจะเป็นเจ้าของบราที่ดีที่สุดให้ได้ อันนี้มิวกี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรายการสุดท้ายที่มิวกี้ให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะ ตอนแรกเนี่ยมิวกี้มีกฎไว้ว่าจะหยุดให้สัมภาษณ์สักระยะหนึ่งเพื่อไปรักษาตัวก่อน เพราะว่ามิวกี้เพิ่งเป็น panic disorder มันเกิดขึ้นจากอาการที่ความเป็น perfectionist ก็เกี่ยว การแบกรับความรับผิดชอบทุกอย่างเอาไว้ก็เกี่ยว การกดดันตัวเองก็เกี่ยว เอาจริงๆนะ เราทำงานในนี้เนาะโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างอันตรายมากๆ เราเคยคิดว่าเรารับมือไหวนะ ไม่เป็นไรด่ามาเถอะ พยายามจะอธิบาย แต่มันกลับกลายเป็นผลร้ายเสมอที่ทุกครั้งที่เราอธิบาย รู้สึกว่าเรา fail มากๆเลย
สวัสดีครับรายการ DigiTalk ครับอยู่กับผมพัฒน์นภัสนะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมเป็นสาวสวยสุดแซ่บขอต้อนรับคุณมิวกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเธอคนนี้เป็นหนึ่งคนที่เราจะเห็นในโซเชียลมีเดียเยอะมากทำธุรกิจทำ YouTube หลายหลายอย่างในตอนนี้มิวกี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมิวกี้เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ แต่ว่าคนอ่ะเข้าใจว่ามิวกี้คือยูทูบเบอร์อย่างเดียว คนถึง search มากที่สุดว่ามิ้วกี้ไปรยา ทำอาชีพอะไร มิวกี้อยู่ในวงการตั้งแต่อายุ 20
ครับ
ออกจากวงการเร็วเพื่อไปทำธุรกิจค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจตอนนี้หลายอย่างมาก
ใช่เยอะมากเยอะมาก
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามีธุรกิจอะไรบ้างนะตอนนี้
หลักๆนะคะก็จะเป็น Born to Bra ค่ะ Born to Bra ก็คือบาร์สำหรับผู้หญิงนะคะ ใช่ แล้วก็มีในไลน์ของ makeup นะคะ แล้วก็โหจริงๆ มีเยอะมาก มีที่แบบไปเป็น partner เขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมากค่ะ
คือผมเชื่อว่าหลายๆคนได้เห็นเรื่องราวของคุณมิวกี้เนี่ยมา
ค่ะ
หลายครั้งมากเราทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เริ่มจริงๆประมาณ 17-18
โหเด็กมากนะ
ถ้าให้เริ่มเลยนะ เอาจริงๆนะ คือแบบเริ่มคิดถึงเรื่องการหาเงินอะคิดตั้งแต่เด็ก คือรู้สึกว่าชอบการค้าขายมากๆ ชอบการซื้อขายซื้อมาขายไปอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เงินอะมันเห็นเงินอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกมีความฝันเกี่ยวกับเรื่อง ฉันอยากเป็นแม่ค้า
แล้วมันถึงอยากจะเป็นแม่ค้าตอนนั้นเรามีอาชีพอื่นไหมอะอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาล
จริงๆอยากเป็นคุณครูตอนเด็กๆเราจะต้องมีคลาสโรงเรียนที่คุณครูถามว่าโตขึ้นไปนักเรียนอยากเป็นอะไร
อ่า ครับ จริง
มิวกี้ก็จะตอบไปว่าอยากเป็นคุณครูค่ะ คุณครูก็แบบตอบมาแบบ shot feel มากว่าอย่าเป็นนะลูกมันจน
ว่า
โอเค ก็เลยจำมาว่าโอเคไม่เป็นคุณครูก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าเป็นคุณครูแล้วจะจนแต่ว่าน่าจะเงินไม่เยอะ
อืม ครับ แล้วก็โตขึ้นมาก็ตอนนี้ต้องบอกว่าไลฟ์ขายของโอ้โหขายของขายดีมากเราได้เห็นในไลฟ์หลายๆไลฟ์กันไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้นะคะคุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ซ่า
พูดถึงเงินล้านก้อนแรกดีกว่า
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนตั้งเป้าในชีวิตตัวเองว่าเอ้ยก้อนแรกของฉันต้องมาอายุตอนเท่านี้เท่านี้ของมิวกี้อายุเท่าไหร่ครับเงินล้านก้อนแรก
น่าจะประมาณ23ป่ะคะ23ประมาณนั้น23 24จำได้ว่าโทรศัพท์หาน้องสาวก็เขาก็โทรไปหาน้องแล้วก็บอกมิ้นตอนนี้พี่มีเงินในธนาคารอะล้านหนึ่งแล้วนะ
ตอนนั้นเราได้เงินล้านจากอะไรบ้างอะ
ตอนนั้นทำงานค่ะมิวกี้ได้ตำแหน่ง Miss Sexy Leo Girls แล้วก็รวมกับที่เราทำงานนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เก็บ1 ล้านบาทมิวกี้จะเป็นคนแบบนี้คือคำว่า1ล้านบาทจะไม่ได้รวม total ทั้งหมดนะมิวกี้จะต้องมีเงินเก็บเนี่ย1อันเงินใช้1อันเงินสำหรับธุรกิจ1อันจะทุกอย่างจะไม่ตีกัน
นี่คือตอนอายุ 23โหเราคิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมั่วไงเรารู้สึกว่าคนเราต้องมีวินัยอันนี้ฝากบอกนะ
ได้ยินไหมครับมีวินัยนะครับ
ใช่มันต้องมีวินัยนะเมื่อไหร่ที่เราเอามารวมกันมันจะเละเทะแล้วมั่วไปหมดสังเกตไหมว่าหลายคนที่แบบทำไมกูทำงานตั้งนานกูไม่รวยวะเพราะว่ามันไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนว่าส่วนนี้บัญชีใช้จ่ายบัญชีส่วนตัวบัญชีเงินเก็บบัญชีขายของเมื่อกี้จะแยกเอาไว้เป็นหมวดหมวด
เราเป็นคนเป๊ะเป็นคนเนียบอยู่แล้วกับทุกเรื่องเลย
perfectionist มากๆสุดๆ
โหแล้วมันยากไหมครับการมาใช้ชีวิตอยู่ในวงการเพราะแบบมันก็ต้องเจอคนแบบ108
ใช่มิวกี้ว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะใช่ในข้อดีมีหลายอย่างเลยแหละแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันเมื่อไหร่ที่เราทำมันไม่ได้ดังที่ใจเราต้องการมันจะเกิดอาการอย่างล่าสุดอันนี้มิวกี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรายการสุดท้ายที่มิวกี้ให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยมิวกี้มีกฎไว้ว่าจะหยุดให้สัมภาษณ์สักระยะหนึ่งเพื่อไปรักษาตัวก่อนเพราะว่ามิวกี้เพิ่งเป็น panic disorder มันเกิดขึ้นจากอาการที่ความเป็น perfectionist ก็เกี่ยว การแบกรับความรับผิดชอบทุกอย่างเอาไว้ก็เกี่ยว การกดดันตัวเองก็เกี่ยว มันเลยทำให้เรารู้สึก เอาจริงๆนะ เราทำงานในนี้เนาะ โซเชียลมีเดียเนี่ย ค่อนข้างอันตรายมากๆ เราเคยคิดว่าเรารับมือไหวนะ ไม่เป็นไรด่ามาเถอะ เราไม่ได้เป็น เราก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามจะอธิบาย แต่มันกลับกลายเป็นผลร้ายเสมอที่ทุกครั้งที่เราอธิบาย แล้วก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาอีก มันเลยกลายเป็นเหมือนเรารู้สึกว่าเราเฟลมากๆเลย คือมิวกี้ค่อนข้าง เชื่อมั่นในตัวเองเรื่องนึงว่าเราเป็นคนที่เป๊ะมาก ทำงานก็เป๊ะ ทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยอะคือถ้ามันจะเสียต้องไม่ได้เสียจากเราแน่นอน แต่พอมันเกิดข่าวเสียขึ้นเยอะๆค่ะ มันเกิดจากบุคคลอื่นทั้งนั้นเลย ไม่ได้เกิดจากเราการ
เขาบอกว่า
ใช่เขาบอก
เขาเล่าว่า
ถูก เมื่อก่อนมิวกี้เป็นคนที่มีความสุขกับอะไรง่ายมากๆเลยค่ะ กินน้ำอร่อยๆ เดินไปเจอข้าวร้านแบบหมูกะเพราอร่อยเด็ดๆ นี่คือแบบโอ้โหความสุขละ หรือบางครั้งตอนเช้าคุณแม่แค่ทำข้าวคลุกกับ ตับหรือว่าปลาดุกย่างก็คือมีความสุขละกลายเป็นว่าหาความสุขไม่เจอไปช้อปปิ้งก็ไม่มีความสุข แต่งตัวก็ไม่อยากแต่งจากเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองมากๆมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยแล้วก็รู้สึกเหนื่อยไม่อยากทำอะไร
ขอกลับมาใน part ของธุรกิจ
อ่ะ
นะครับตอนนั้นที่บอกว่าได้จับเงินก้อนแรกละ1 ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาเงินไปทำอะไรบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นเก็บไว้ก่อนเก็บเงินที่เก็บก็คือเก็บแล้วก็เริ่มลงทุนหาอย่างอื่นทำต่อไปเรื่อยๆเราก็เรามานั่งคิดทบทวนดูว่าเนี่ยช่วงปีแรกเนี่ยเราจะงานเยอะมากเพราะเราเพิ่งได้
ไม่ใช้เลย
The Winner มาถูกปะเราจะได้งานเยอะมากๆเลยแต่ถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็น number one ในสายไหนก็ตามอ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งสมมติเราจะเป็นดาราเราจะเป็นนักแสดง นางแบบอะไรก็ตามถ้าเราไม่ใช่เบอร์หนึ่งอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะรวยจากสิ่งนี้ได้อ่ะช่วงนั้นออกไปปุ๊บก็เริ่มขายของออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยขายของออนไลน์ยังไม่ดังเปิดร้านอาหารด้วยนะคะเปิดร้านอาหารด้วยแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนัก
อืม ครับ อืม ตอนนั้นออนไลน์มันยังไม่ค่อยมา
ไม่เลยเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะมียาลดน้ำหนักเนี่ยเมื่อกี้มีครีมก่อนช่วงนึงเนี่ยจะต้องขายครีมใครจะขายออนไลน์มันต้องขายครีมเป็นเหมือนเทรนด์การตลาดทุกคนรวยจากครีมหมดเลยในช่วงนั้น
เลย ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมถูกต้อง
จำได้ไหม
นั่นคือมัน10 ปีที่แล้ว10
จำได้ปะ
กว่าปีที่แล้วประมาณนั้น
จำได้ไหมคือโอเคถอดแว่นแล้วนะชาที่ใส่แว่นเพราะว่า ทำตามาแล้วยังไม่หายตอนมันเล่าแล้วมันต้องมีอรรถรส
อ๋อ โอเคได้เชิญครับเชิญ
คือว่า มิวกี้อ่ะ
โอเคเราเริ่มสนุกแล้ว
จะ มิวกี้โชคดีมากคือเพื่อนนะคะเขามีสูตรครีมที่ดีมากซึ่งเพื่อนเนี่ยก็น่ารักมากบอกอากี้กูให้สูตรมึงไปทำเลย ไปทำเลยเพื่อนไม่เอาเงินอะไรจากเราสักบาท
เนาะ
กลายเป็นว่าลงทุนไปประมาณ 300,000 ครีมเต็มบ้านเลยเจ๊งไม่เป็นท่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไม่รู้ว่าอ๋อมันต้องมีการโฆษณานะคือสมัยตอนนั้นนะคะมันยากมากจริงๆนะมันไม่มีตัวอย่างให้เราเห็น
อืม ใช่ใช่ใช่
ไอตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือว่าเขาขายดีเนี่ยเพราะเขามีช่องทางเขาเป็นเน็ตไอดอลเป็น someone เขาถึงมีช่องทางในการขายของเขาได้ณ10 กว่าปีที่แล้วนะคะใช่ก็เลยเจ๊งไม่เป็นท่า
ก่อนหน้านั้นล่ะครับตอนที่เราทำธุรกิจที่แบบบอกว่าทำครีมปุ๊บแล้วพอมันเจ๊งไป
ค่ะ
เราไปทำอะไรต่อแล้วมันเกี่ยวข้องกับการมาไลฟ์ขายของมาทำออนไลน์ไหมครับ
ตอนนั้นมิวกี้ก็เริ่มทำอาหารเสริมเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเรามีของดีอยู่ในมือก็จริงเราต้องรู้ว่า เราจะดำเนินขายมันต่อไปได้ยังไงเพราะเราขายออนไลน์ถูกไหมเราไม่มีหน้าร้านเราจะทำการตลาดยังไงแล้วก็มีต้องพูดคุยกับทีมการตลาดคือมิวกี้เป็นคนปรับตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะตอนนั้นเนี่ยมิวกี้จำได้ว่าตอนที่เปิดร้านอาหารแล้วก็มีรุ่นพี่เข้ามาคนหนึ่งเขาคนนี้เนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่เมืองจีนเขาบอกว่าต่อไปนะ ออนไลน์จะมามากๆต่อไปจะไม่มีคนเดินห้างแล้วนะคนจะเดินห้างน้อยมากต่อไปจะมีแต่คนขายของในไลน์ในโน่นนี่นั่นเราก็คิดในใจว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
อันนี้คือเมื่อไหร่ครับ
10 กว่าปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่จะเป็นไปได้ยังไง อ่ะงั้นเราลองดูละกัน ก็คือเหมือนมีความเชื่อและไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วปัจจุบันมันก็เป็นจริงๆใช่แต่ก็ลองไปก่อน
แต่ก็ลองไปก่อน ธุรกิจไหนที่มันยากที่สุดครับ
มิวกี้ว่าทุกอันนะ เราเริ่มจากเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นทุกอย่างเราไม่มีทางรู้เลยว่าลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบ การทำงานกับคนโดยเฉพาะลูกค้าเนี่ยยากสุดๆ10 คน 10 แบบนะมิวกี้รู้สึกว่ามันยากทุกอันแต่ว่ามันก็
มันแตกต่างกัน
มันแตกต่างกันใช่ค่ะแต่มันก็ท้าทาย
แล้วงี้เวลาที่เราจะเริ่มธุรกิจสักธุรกิจหนึ่ง
ค่ะ
คุณมิวกี้เริ่มต้นยังไงครับ
จากปัญหา ที่ตัวเองเจออย่าง Born to Bar
ครับ
ทำเพราะอะไรคือมิวกี้เนี่ยเป็นโมเดลตั้งแต่เด็กมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราแปะที่ปิดจุก
อือฮึ
ไปเดินแบบที่พารากอนกับเพื่อนแล้วที่ปิดจุกมันเป็นหล่นบนรถไฟฟ้า แล้วเรารู้สึกว่าคอยดูนะกูจะเป็นเจ้าของบราที่ดีที่สุดให้ได้เพราะว่าจำได้ว่าอายมากบอกเพื่อนแบบแอนแอนแอนช่วยหน่อยเพื่อนถามช่วยเรื่องอะไร นมตกบราตกไปที่พื้นเพื่อนก็ช่วยเอาขาเขี่ยเขี่ยขึ้นมาเราก็หยิบขึ้นมาแล้วมันแปะไม่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคต่อไปเนี่ย มีโอกาสจะทำบราก็เป็นเวลาหลายปีนะคะผ่านไปหลายปีมากกว่าจะมาทำ Born to Bra
อือฮึ
เลยรู้สึกว่า พอได้ทำแล้ว happy มากๆพอมิวกี้แบบ เป็นคนที่ใส่ใจกับทุกรายละเอียดในการทำมากๆ
ครับ แล้วเราเจอธุรกิจแรกที่ทำไป มันเฟลไปเลยตอนนั้น เราบอกตัวเองยังไงครับว่าให้เรามีแรงฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งคนที่ไม่สู้คือคนที่
คนตายเท่านั้นคนตายเท่านั้นที่จะไม่สู้
ตายปะใช่ไหมประมาณนั้น เออเออใช่ใช่ใช่
แล้วยังไงอ่ะอันแรกมัน fail มันก็ไม่ได้หมายความว่าอันที่สองจะ fail ถูกปะสมมติเรามีเพื่อน5คนในกลุ่มคนนึงอาจจะประสบความสำเร็จตั้งแต่15แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอีกไอ้4คนเนี้ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จมันเพียงแต่ timing ก็สำคัญเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันสมมติไอ้คนนี้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ15อีกคนนึงไอ้คนที่5มันอาจจะประสบความสำเร็จประมาณ60ก็ได้
อืม
เพราะว่าหลายคนนะคะเหมือนแบบเวลาเจอมิวกี้อ่ะชอบเอามิวกี้ไปเปรียบกับตัวเองซึ่งมิวกี้จะพูดเสมอว่าอย่าเปรียบมิวกี้กับตัวเองนะเพราะว่ามันจะเหนื่อยคือมิวกี้อยากจะบอกตลอดเลยว่าข้อหนึ่งของมิวกี้นะคะที่มีอ่ะแล้วมิวกี้เชื่อว่ามันทำให้มิวกี้มีแรงฮึดเสมอเพราะว่ามิวกี้ไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบกับใครเลย
อืม
มิวกี้ยกตัวอย่างนะคะบางคนจะชอบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเสมอเมื่อเราอยู่กับคนที่ดังกว่าหรือรวยกว่าเราเพราะเรารู้สึกเราด้อยค่าตัวเอง
เราตัวเล็ก
เราตัวเล็ก
อืม
เยมิวกี้ไม่เป็นคนแบบนั้น มิวกี้เป็นคน ที่เชื่อว่าโอเคอะโอกาสให้มาแล้วอะ คิดซะว่าดีซะอีกได้ไปเจอคนที่เก่งๆจะได้รู้ว่าเขาทำยังไงเขาถึงเก่งไม่เคยรู้สึกเลยว่าแต่งตัวเล็กเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเชื่อว่าเราจิ๋วแต่เราแจ๋วเรามีดีทุกวันนี้เรามาจากศูนย์นะเราเริ่มจากติดลบเลยศูนย์เลยแหละอะไม่ต้องติดลบก็ได้มาจากศูนย์เลยจนมีวันนี้ได้เนี่ย เราควรจะภูมิใจในตัวเองด้วยซ้ำเราควรจะภูมิใจลองนั่งคิดไปสิว่าเรามาไกลเท่าไหร่แล้วเราควรขอบคุณตัวเองมากๆเลยรู้ไหมที่เรามาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่า
ใช่ใช่ ชอบอันนี้ชอบมาก
มันไม่ง่ายเลยนะชีวิตแต่ละวันที่จะผ่านออกไปไม่ต้องไปพูดถึงปีนึงนะแต่ละวัน ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะต้องเจอกับอะไรถูกปะเราโชคดีมากแล้วที่เรายังอยู่รอด เมื่อกี้คิดแบบนี้ทุกวันเลย
ฟังมาแบบนี้แปลว่าเราเป็นคนไม่อิจฉาคนอื่น
ไม่เลย
หรอ
ไม่เลยจริงๆถามณัชชาอยู่กับมิวกี้มา10 ปี
ทำได้ยังไงอ่ะโอเคเราอาจจะเป็นคนไม่เสพโซเชียลแต่ว่าเราอยู่ในโลกโซเชียล
ใช่
เราต้องเห็นแบบโอ้โหคนนั้นก็ซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ซื้อนาฬิกาใหม่
เวลามิวกี้เห็นเพื่อนในโซเชียลเขาทำอะไรก็ตามมิวกี้จะชอบหันไปบอกณัชชาณัชชาดูนี่ดิตอนนั้นเนาะมันยังไม่มีอะไรเลยเนาะตอนเนี้ยดูมันดิเรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เราใจเรายินดีกับเขาอะนั่นแหละคือสุข แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบเราลองคิดแค่เอาคำนี้ไปคิดเล่นๆว่าดูเพื่อนคนหนึ่งแล้วเราลองเอาใจทำแบบสองแบบแบบแรกมึงดูมันดิกับมึงดูมันดิ energy เนี่ยความรู้สึกการรับรู้การสัมผัสเนี่ยแตกต่างละเมื่อใจเรามันรู้สึกแบบสุขอะ มันก็จะสุข จริง energy มันบอกได้เลยนะว่าความรู้สึกเป็นยังไง
แต่ก็มีคนอิจฉาเราเยอะ คนที่คอมเมนต์ต่างๆโหเวลาเขาไปอ่านคอมเมนต์แล้ว มันต้องขนาดนี้เลยเหรอถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องดูดิ
ไม่เคยคิดคำนี้ว่าเขาอิจฉาเราแต่มีคนพูดกับมิวกี้เยอะมากว่ามึงเขาก็แค่อิจฉา
ครับ
มิวกี้หรอกเหรอวะมึงเพราะว่าเราไม่เคยอิจฉาใครไงเราเลยไม่รู้ว่า
เลยแบบมีสักครั้งหนึ่งมั้งไหม
มิวกี้ว่าอิจฉากับริษยาไม่เหมือนกัน
อ๋อ
สมมติเราอิจฉาใช่ปะ
โอเค
มึงอิจฉาเขาว่าหุ่นดีมากอย่างเงี้ย
โอเค
ก็คืออิจฉาแบบเนี้ยไม่เป็นไร
positive หน่อย
แต่ริษยาคือมันคำว่าริษยามันคือการมุ่งร้ายอะ คิดร้ายอะไม่ต้องมุ่งร้ายที่จะทำร้ายนะคะแค่คิดประสงค์ร้ายอะนิดนึงแบบ มันก็ไม่ดีแล้วอะ
โอเคนี่แยกได้ดีมากโอเคเก็ตเลยอิจฉาแล้วก็ริษยา
ใช่ใช่ กับริษยาไม่เหมือนกันริษยาเนี่ยมันก็คืออย่างที่เขาเห็นเราในโซเชียลมิวกี้ว่าไม่ใช่การอิจฉามันคือการริษยาริษยาก็คือกูจะทำไงก็ได้ให้มึงรู้สึก
มา
down ให้มึงรู้สึกแย่ให้มึงตกต่ำยังไงอะก็คำพูดกูนี่แหละทำให้มึงดูแย่
ตอนนี้เราประสบความสำเร็จหรือยังในมุมมองของเราเอง
ก็ลองสำเร็จแล้วค่ะ
อยากจะเป้าหมายต่อไปคืออะไรไหมครับมีการตั้งเป้าไว้ไหมอยากจะรวยกว่านี้อยากจะทำธุรกิจใหม่มากกว่านี้อยากจะมีความสุขมากกว่านี้
มิวกี้อยากมีความสุขมากกว่านี้พอรู้สึกว่าที่ผ่านมาชอบให้อะไรคนอื่นแล้วก็แคร์แต่คนอื่นมากๆเลยอะแคร์คนอื่นตลอดเวลา คนนั้นจะรู้สึกยังไงคนนี้จะรู้สึกยังไงคนนั้นจะเป็นยังไงคนนี้ลืมแคร์ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบ เปลี่ยนไปมากๆจาก ตอนอายุ 20 แล้วก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณมิ้วกี้ ไปรยา มากๆที่ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรก็ตามอ่ะเขาสู้เสมอเลย
ครับก็ผ่านเรื่องราวมามากมายแล้วก็เชื่อว่าเรื่องราวที่จะอยู่ณตอนนี้ ก็จะผ่านมาได้ด้วยดีในที่สุด
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นใช่
นะครับ ต้องบอกขอบคุณมากที่วันนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็น อีกหนึ่ง EP แล้วกันที่คิดว่าเราจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของคุณมิวกี้
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีค่ะ
เนาะโหนี่เราคุยกันเพลินมากชั่วโมงกว่าแล้วนะครับต้องขอบคุณคุณมิวกี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามคุณมิวกี้หน่อยตอนนี้
เห <laughs> รอคะ อ๋อยินดีค่ะ
หลายอย่างมาก
ใช่ค่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับมิ้วกี้
<laughs> ฝากเลยครับ
ไปรยานะคะชื่อนี้มีชื่อเดียวค่ะทุกช่องทางค่ะมิ้วกี้ ไปรยาค่ะ
ครับผมก็ธุรกิจของคุณมิวกี้เยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวไป
เยอะแยะเลยดูได้นะคะ
รอติดตามได้ใน IG ใน
ได้ค่ะ
YouTube ต่างๆด้วยนะครับสุดยอดมากนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณมิวกี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยติดตามช่อง
ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ
Digimusketeers นะครับกับรายการ Digitalk นะครับทุกวันเสาร์ตอน 2 ทุ่มวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ